วันนี้แม่บ้านจะพามาทำขนมหม้อแกงฟักทองค่ะ ไม่ใส่แป้ง เนื้อฉ่ำเนียนอร่อยค่ะ จะทำกินทำขายก็ได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ใต้คลิปไว้ให้ด้วยค่ะ เริ่มกันด้วยเจียวหอมแดงซอยก่อนค่ะ เจียวให้เหลืองค่ะ ได้สีเหลืองทองประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เทไข่ไก่ลงอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดก็ได้เลยค่ะ น้ำตาลทราย ผสมลงไป เกลือป่นค่ะ ใบเตย 5 ใบค่ะ ขยำค่ะ ใบเตยนี่เขาจะช่วยลดความคาวของไข่ได้ค่ะ ขยำเสร็จแล้วเราก็จะบีบเอาใบเตยทิ้งนะคะ เทฟักทองที่นึ่งหรือต้มสุกแล้วลงโถปั่นค่ะ ตามด้วยกะทิ เสร็จแล้วปิดฝาปั่นค่ะ ปั่นไม่ไปนะคะ แห้งเกินไปแม่บ้านจะเทส่วนผสมที่เป็นน้ำที่เราขยำไว้ลงไปค่ะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ เราจะปั่นผสมกันทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่น้ำมันหอมเจียวค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ไม่ต้องนานนะคะ เสร็จเรียบร้อยเรานำมากรองค่ะ กรองเพื่อจะให้ขนมเราเนื้อเนียนค่ะ ที่เหลือกากทิ้งเลยค่ะ ทาน้ำมันหอมเจียวของเรานะคะ ลงบนพิมพ์ได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมเขาติดค่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักขนมใส่พิมพ์เลยค่ะ ตักให้เต็มเลยค่ะ ตักเสร็จเรียบร้อย เราจะนำเข้าอบค่ะ ใครจะใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ ใครไม่มีหม้ออบลมร้อนไม่มีเตาอบ จะนึ่งก็ยังได้ค่ะ หน้าอาจจะไม่สวยแต่ว่ากินอร่อยนะคะ อบที่ไฟ 170 องศา เวลา 20 นาทีค่ะ เตาอบของแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากันนะคะ ต้องคอยสังเกตดูค่ะ เพื่อไม่ให้ขนมของเราไหม้ได้ค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขนมสุกดีเรียบร้อยค่ะ ทาน้ำมันหอมเจียวนะคะ ที่ด้านหน้าของขนม เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบเพื่อให้หน้าเขาไหม้สวยค่ะ ไหม้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ไหม้ดำ ทาจนครบ 3 ถ้วยแล้วนะคะ เราก็นำเข้าอบค่ะ 200 องศาค่ะ เวลาแค่ 5 นาทีพอค่ะ นี่ค่ะ ครบเวลา 5 นาที จะได้หน้าสวยๆแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ สีสวยน่าทานมากๆค่ะ เราก็นำมาโรยด้วยหอมเจียวค่ะ ตกแต่งหน้าด้วยหอมเจียว พิมพ์ถ้วยฟอยล์แบบนี้เขามีฝาปิดให้ด้วยนะคะ สามารถทำขายได้เลยค่ะ เรามาลองชิมกันค่ะ เนื้อเนียนฉ่ำสุดๆเลยค่ะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ